สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะแม่บ้านแม่เรือนนะคะ นี่อย่างถึงเฉพาะแม่บ้านแม่เรือนนะคะ วันนี้จะชวนมาทำน้ำยาถูบ้านที่ทำให้บ้านหอมฟุ้ง ขจัดกลิ่น อับชื้นแล้วก็ขจัด มดแมงอย่างพวกนี้นะคะ แล้วก็ทำให้พื้นลื่นนะคะ มีอย่างพ่องเรามาดูส่วนผสมเลยนะคะ ง่ายมากๆของนี่หาง่ายในบ้านเฮาเลยนะคะอ่า เฮาใช้น้ำยาถูพื้นโตยนะคะ ใช้วันนี้เฮาใช้น้ำยาถูพื้นยี่ห้อ TOMI นะคะ หอมสดชื่นนะคะกลิ่นเจแปนิสนะคะ ใครชอบกลิ่นไหนก็ใช้กลิ่นนั้นเลยนะคะ เราจะใช้น้ำยาถูบ้านหนึ่งช้อนโต๊ะมา แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นที่เราชอบนะคะ วันนี้เราใช้ดาวนี่กลิ่น Fresh Boutique นะคะ Premium Perfume นะคะ นี่ หอมสดชื่นเลยนะคะ ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้เกลือป่น เราใช้แค่หนึ่งช้อนชาเองนะคะ เพื่อที่จะกระขจัดคราบสกปรกนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูนี่ก็ทำให้พื้นสะอาด แล้วก็มดแมงอย่างบ่ไข่ มาเกาะแกะนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ วันนี้เราใช้น้ำเปล่าสองลิตรนะคะ มาเรามาผสมส่วนผสมกันเลยนะคะ ใช้น้ำยา ถูบ้านนะคะ เราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ โอ้โห สีชมพูสดใสเลยนี่นะคะ กลิ่นนี้หอมหอมนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ดาวนี่ของเราเองนะคะ โอ้โห พอดีเป๊ะเป๊ะ หอมหอมนะคะ กลิ่นหอมช่อดอกไม้อันแสนสดชื่น หอมจริงๆ แล้วก็ เกลือป่นอีกหนึ่งช้อนชา นี่นะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บ แค่นี้ก็หอมสดชื่นนะคะ แล้วก็เพิ่ม การขจัดคราบและการขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เข้าไปด้วยน้ำส้มสายชูอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน อ่า ใส่เข้าไป แล้วก็ใช้น้ำสะอาดนี่นะคะ น้ำเปล่าเขาเนี่ยประมาณสองลิตร ในส่วนผสมนี้นะคะ ถ้าใครชอบเพิ่งวันนั้นกลิ่นหอมมากกว่านี้ก็เพิ่มเพิ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าเพิ่มน้ำยา ถูบ้านเข้าไปได้แล้วก็ลด น้ำลงหน่อยนะคะ กลิ่นมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะ กลิ่นก็เข้มข้นขึ้น แต่ว่า อันนี้คือสูตรสูตรปกตินะคะแล้วเราก็ละลาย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  ละลายที่คือเกลือนะคะ ละลายเกลือคือมันละลายเป็นเม็ดออกก่อนนะคะ ดมดูสิ โอ้ยหอมจริงๆเลย เราก็ถึงว่าเขาเอาไปถูบ้านของเราอ่ะพื้นบ้านเราจะ หอมสดชื่นขนาดไหนนะคะ นี่ ละลายดีแล้วเราก็เอาผ้าถูพื้นเท่านี้นะคะ เอาเข้าไป ชุบเลย นี่ ชุบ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 นะคะ แล้วก็บิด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 ให้มันหมาดแล้วก็เอาไปถูบ้าน แล้วดูว่าเราถูบ้านแล้ว กลิ่นแล้วก็ความใสวิ่งมันจะเป็นจะไดเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ นี่
A few moments later.
พร้อมแล้วมาถูบ้านกันเลยนะคะ มาทดสอบของเราเลยนี่ หอมสดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้ หอมจับจิตจับใจ แล้วก็พื้นบ้านลื่นปราศจากมดแมงนะคะ ลองดูนะคะ เยี่ยมมากๆ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ